กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามสิบสามสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมโคสถานีบ้านสันป่ารานและได้ดำเนินการผสมเทียมโคให้กับโคของนายสังเวียนหมูถึง ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มและยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรณพื้นที่บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับหนึ่ง บ้านสันป่ารานหมู่สี่ตำบลตากออกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากมาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมโคสถานีผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกให้บริการผสมเทียมให้กับโคของนายธานินจันตะดีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกาบรามันแดงทั้งนี้ก็เพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มพร้อมยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรด้วยนะคะณพื้นที่บ้านบุสง่าหมู่สิบตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์มาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหกสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาการคุณภาพชีวิตได้ทำการผสมเทียมให้กับโคและก็ฉีดยาบำรุงแม่โคหลังคลอดซึ่งเป็นโคของนางถาปณีโพธิตการเพื่อลดค่าใช้จ่ายเกษตรกรและเป็นการส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงโคซึ่งเป็นโคเนื้อลูกผสมของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในพื้นที่บ้านปะนกทาหมู่หนึ่งตำบลหนองสนมอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครพร้อมยังมอบหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละอองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ